สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดกาชาเปียนนี้กันอีกแล้วนะครับผม ผมบอกได้เลยครับเดียวนะครับว่าตู้ใหม่นี้ผมอยากได้มาก อยากเปิดมาก อยากได้จริงๆ เพราะว่าเป็นตู้ของ lia กับ melissa และที่ผมอยากได้คือชุด Martial Art คือสุดจัดสวยงามและ artwork นี่คือแบบ ดูดิ ดูกันแดด bro ฮัลโหล คือชุดสวยมาก สวยจริงเว้ย ดูดิ ดูความสง่างามของพวกเธอสองคนดีคือแบบ โอ้โห มันต้องมีเปล่าวะอย่างเงี้ย <laughs> มันต้องมีเปล่าวะ ถามจริงๆนะ แต่ผมอะอยากได้ melissa เพราะ melissa มันนี่ไง แบบ debuff ศัตรูได้อะหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ ถ้าศัตรูติดสถานะบางอย่างก็จะเพิ่ม damage เป็น 241% อ๋อ ก็คือตีแรงขึ้นนั่นแหละ เฮ้ย แต่ก็เจ๋ง แต่ก็เจ๋ง คือดี ดีมากอะ แล้วก็ lia ก็ตีแรงขึ้นเมื่อเลือดมากกว่า 70% ก็คือตี damage สายฟ้า 257 เปอร์ แล้วก็ตีธรรมดาเพิ่ม Physical Attack ตัวเองด้วย melissa ก็ All Enemy โอ้โห ดีคู่อะ เป็นตัวละครสายฟ้าที่ดีทั้งคู่เลย โอ้โห และชุดสวยมาก และแบบโอ้ตายแล้วอยากได้มากเลยนะครับผม มา ผมก็หวังเป็นอย่างสูงนะครับว่าจำนวนเพชรทั้งหมด 9,000 เพชรเนี่ย จะได้เธอ 2 ตัวละครมานะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลย ตั๋ว 3 ดาว มาเปิดก่อนเลยตั๋ว
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอเค เดี๋ยวเอาไปแลกเป็นเหรียญเขียวทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
このスバ。
มา อันนี้แหละของจริง ขอร้องนะ อยากได้มาก อยากได้มาก มันน่าจัดน่าโดนมากนี้ มา โมติแรก ถ้าดีคือออกกันเลย
ようこそ
โอ้โห
冒険者ギルドへ。
กิวแล้วผจญภัยมึงโล่งอย่างนี้เลยเหรอ ถามจริง โอ้โห เป็นกิวแล้วผจญภัยที่โล่งที่สุดที่ผมเคยเห็นมา
このタン
โล่งชิบหาย
今日も親方
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อุ้ย melissa ชุด maid ได้อยู่นะครับผม
うまいもん。エリス教徒。
โอ้โห
たまにはこうし君のパーティー。今日も親方。聞いちゃう。
melissa ชุด maid ได้ปะอันนี้ได้แค่ตัวเดียวจริงๆ ตัวอื่นไม่ได้เลย โอ
このスバ。
้ย ไม่เอาสิ เลิกเกลือได้แล้วเกมเนี่ย ขอร้องนะ เลิกเกลือได้แล้วนะ ตัวเราอะเลิกเกลือได้แล้วเฮ้ย มันถึงเวลาที่ต้องกลับมาเฉิดฉายแล้วเว้ยจังหวะเนี้ย
これは素晴らしいステータスの持ち主です。
หูยสองตัว ว้าว
このスバ。おっあだー。こんな感じだろうか。
เย้
憲法って難しいな。
เป็นไง คำพูดของผมแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเว้ยมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เกมของคุณจะกลับมาเฉิดฉายใน ED ของผมนะเว้ยมันอย่างงี้ดิ แต่อีกตัวหนึ่งขอเป็นลิซ่าแล้วจบคลิปเลยนะครับผมมาถ้าขอได้จริงนี่คือมันจะดีมากเลยนะรู้ป่ะ
シュワシュワでも飲み。
このスバ。
อ้าว lia สองตัว
おっ
อะไรครับเนี่ย
こんな感じだろうか。憲
โอเค
たまには
ก็ได้ไปปลดเส้นทางปลด
迷える。
ล็อกไม่ใช่ปลดเส้นทางสิปลด skill เพิ่มก็ได้ไม่ได้แย่อุ้ยดีจัดเลย
私は君のパーティー。さあ、
เฮ้ยขอบคุณว่ะเอ้ยแต่ถ้าเอาดีๆนะขอ
普段から。
melissa เพิ่มด้วยได้ไหมถ้าขอดีๆเลยเนี่ยขอ melissa เพิ่มด้วย lia ไม่พอเว้ยต้องจัด melissa เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเว้ยเข้าใจปะ
このスバ。
เนี่ย มันมาแล้วเว้ยเวลาอย่างเงี้ยมันต้องจัดต่อเว้ย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ได้ป่าวะมันอาจจะแอบอยู่ข้างๆมีแอบปะสีดาว ไม่มี ได้แค่ lia ก็โอเค
私はうまいもん。
แต่ยังได้ melissa ด้วยอ่ะเมลิซ่าชุดดีกว่า
お買い上げ。
lia เยอะเลยอ่ะมันเมลิซ่าชุดมันเปิดเยอะมากมันดีอ่ะ
君のパーいいよ。
อะไรวะเนี่ย
このうまいもん。
โอ้โห
夏にな。
9,000 เพชรได้มา2ตัวก็คุ้มแล้ววะ
この芝。
ก็คุ้มแหละ โอ้ melissa เนี่ยดูดีชุดแบบดูงดงามอ่ะดูดีมันคือความงามของชุด martial art เลยนะไม่รู้ว่า โอ้โห
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れれば
มาอยู่ไหน lia
ボーナスが発生するみたい。
เลีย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  lia อยู่ไหนเมื่อกี้อยู่นี่ แม็กซ์ เอ้ยเดี๋ยวลืมโปรโมทก่อนเราให้
いつも応援ありがとう。
up skill up level โปรโมทก่อน เงินมีตั้ง57ล้านถามจริงว่าจะใช้ยังไงให้หมดวะเนี่ยแม่ง
みんなのためにも限界なんて超えてみせる。
ไอไปปลดล็อกค่าความสัมพันธ์เส้นทางในเวนั่นก็ใช้ของอย่างแพง
もっと高みへ。もっと高みへ。
และของมันก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆด้วยนะแม่ง
もっと高みへ。
เห็นผมเงินเยอะอย่างนี้ของเยอะอย่างนี้แต่แบบ
みんなのためにも
ไอ้นั่นน่ะแม่งแดกของเยอะจริงๆเว้ยไอ้ปลดล็อกเส้นทางไอ้ปลดล็อกไอ้น่ะข้อความสัมพันธ์นะครับผม
限界なんて超えてみせる。部屋の掃除も
ไอ้อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งเองเหรอ
上手にならないかな。
ไม่เป็นไร มายัดเข้าเลยทีมสายฟ้ายัด
こんなところで止まってられないんだ。
lia ไปเลยดีอยู่แล้วยังไงมีเธอคนนี้ในทีมก็ถือว่าดีอยู่แล้วมา
控えメンバー。
ทีมสายฟ้า นี่แทนใครดีวะเนี่ย นั่นสิ ดัสตัวนี้ ก็อะไรก็ดีแหละเพราะมัน debuff ศัตรูทั้ง
上級職が揃ってればどんなクエストも楽勝
debuff speed ทั้ง debuff ป้องกันทำให้ตีกายภาพแรงขึ้น
と。
เซโรต้องมีเพราะว่ามันเป็น support อ่ะเหลือ เธอลด attack ศัตรูแล้วก็เธอ
もしかしな
ยุนยุนแล้วกันเพราะว่ายุนยุนเป็นตัวละครเวทในทีมตัวเดียวนะครับผมที่เพิ่ม buff เวทซึ่งตัวละครในทีมผมใช้กายภาพหมดเลย
アクセルハーツは
มา
アクセルの街を中心に活動してるよ。
เอาดีต้อง buff สายฟ้ามีบ้าง buff สายฟ้าตัวละครสายฟ้าใน ED ผมแม่งยิ่งไม่มีด้วยแม่ง หายากนะตัวละคร buff สายฟ้า
ああ、優秀な仲間が欲しい。
buff สายฟ้า buff สายฟ้า buff สายฟ้าแว แว อาวุธหอก
うつつか者ですが、
ไม่มีครับเลยละกันมา
よろしくお。
ผมมีแปลนหอกลุงมาเนี่ย
装備を作るのか？
เช็ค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 
強化で鍛えることもできるぞ。
อ่ะมีออกหอกสายฟ้าด้วยเว้ยมีแปลนพอดีด้วย เอาเลยดีไหม อันนี้แปลนหอกฮิวอันนี้แปลนหอกอะไรแวมไพร์เหรอ Chance to absorb 40% of damage take and convert to HP มีโอกาสที่จะดูดเลือด 40% เมื่อโดนตี อ๋อ 69 140อ๋อมันได้เลือดเพิ่มด้วยนี่ว่าก็ดีนะเนี่ยหอกนี้ได้จากไหนอะ Arena Metal Exchange อ๋อเขาของดีเลยนี่ว่า เอามาจากสักหนึ่งอันแล้วกันมาจัดมาเลย เพราะว่าผมไม่อยากใช้หอกเฉพาะทางที่แบบใช้ได้แค่ทางนั้นนะครับผมจะแบบเอาใช้ได้ทุกตัว เออ มาตีเลยตีเลย
キャラクターによって装備できる武器は違うからな。
ของไม่พออย่าไปแลกเพิ่มได้ไม่เป็นไร ไอของพวกนี้มันหาง่าย ไอของตีบวกอาวุธกับอุปกรณ์อะมีเยอะตีตีไปเถอะ เอาจริงๆนะถ้าใครอยากเริ่มเล่นเกมนะก็แนะนำนะเล่นนานๆเหมือนผมเว้ยแล้วก็จะเนี่ย แล้วก็จะได้ของพวกนี้มาเองอัตโนมัติอะแค่ใช้เวลาเว้ย เกมนี้มันแค่ใช้เวลาเล่นเว้ยแล้วคุณก็จะเก่งเว้ยแค่นั้นแหละเหมือนโดคังเลยโดคังไม่ก็ใช้เวลาเล่นเหมือนกัน ยิ่งเล่นนานฟาร์มเพชรมาเปิดกาชาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆเก่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้ายิ่งเล่นนานนะเกมนี้ก็เหมือนกันอะไม่ต่างกันเลยนะครับผม
キャラ交流で絆を深まると、能力と必殺スキルがレベルアップする。
ยัดหอกให้ปรับเขาให้ ของการลุงเอาปรับเขาให้ สลับที่ด้วย คนต่อไปต้องเป็น lia สลับที่ อ่ะฮะ
アクセルハーツはアクセルの街を中心に活動してるよ。
เปลี่ยนดัสหน่อยดีกว่า อ๋ออันนี้บัฟเพิ่มโจมตีอันเนี้ย อ่ะหาเปลี่ยนเป็นสายฟ้าแทน ดาสายฟ้ามีไหม support สายฟ้ามีหรือเปล่าบอกฉันที เอาแกก็ได้วะ
アクセルの街の
เพราะว่าดัตโซนนี้มันได้
無茶。
10% อ่ะ ก็ใช้ถ้าใช้ตัวละคร buff ชื่อตัวละครเดียวกันก็ได้เพิ่ม buff 10%
笑いが止まんねえ。
งั้นอัพเลยแล้วก็ได้ไม่เป็นไรอัพเลยอัพเลยอัพไปเลย
たまには本気出さないとな。
ของพวกนี้ฟาร์มได้เรื่อยๆโอ้โหและ stamina นี่แบบเหลือเฟืออยากใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไป
たまには本気出さないとな。
แบบไม่ระคายผิวอะ
たまには本気出さないとな。
ไปอัพไปหมดเลยอะ แล้วถ้วยเหลืองกับถ้วยลุงโอ้โหเหลือเฟือใช้ไปหมดก็ได้นะเอาจริง
たまには本気出さないとな。
เพิ่มตีกายภาพ 5% นะ
面倒だけど
ก็ยังได้อยู่แหละ
少しは強くなっとくか。
โอเคมีอะไรให้เปลี่ยนไหม ปรับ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 อันนี้เปลี่ยนได้เพราะว่าเป็นลมต้องเปลี่ยนเป็นสายฟ้า โอ้ยก็มีตัวละครสายฟ้าเยอะเหมือนกันนี่หว่า ถ้างั้นอัพก็ได้
一緒にトレジャーハント
ถ้ามีสายฟ้าเยอะก็น่าจะเอามาใช้ได้แทนดีกว่า
行ってみる？
โอเค
野菜よりエイミーは褒めて。
ที่ปั้นเพราะว่ามัน buff สายฟ้านะเอ้ยเดี๋ยวมึง buff สายฟ้าจริงไหมเนี่ย
ミーヤは成長期だ。
มึงธาตุดินกับแสงมึง buff อะไรสรุป
美味しそうな果物だな。でも
Resistance เหรอ
ミーヤは肉の方が好き。
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มัน Resistance ไอ้ต้องเช็คด้วยนี่หว่า ดูแค่ไอคอนไม่ได้
かわいい。
ก็ว่าอยู่ว่าแปลกๆ อ๋อที่มันเป็นสายฟ้าขีดขั้นนี่คือมัน Resistance เนาะ เก็ตละ น่าจะไม่มีแล้วแหละเอาตีปกติมาก็ได้
アクセルハーツは。
แต่นี้ได้เนาะเพราะว่าเป็นสายฟ้า โอ้มานั่งจัดทีม
女王様って。
<laughs> นั่งปั้นทีม
はあ、ゾクゾクしちゃうわ。
บอกตู้กาชาตู้หน้าขอดีกว่านี้ได้ไหมเอาจริงๆนะ
女王様。
อยากเปิดแล้วได้ดีกว่านี้เว้ยเอาจริงๆอยากได้ดีกว่านี้มากเลย
ゾクゾクしちゃうわ。女王様って呼んでもいいわよ。
ไปอัพให้เต็มไปเลยแล้วดูขวดเลเวล 20,000 ขวดโอ้โห
今まで以上に敬意を払いなさい。
ใช้เท่าไหร่ให้หมดวะกูถามจริง
クエストの。
ตันค่าพลัง 29,000มีวิธีเพิ่มไหมเนี่ย ไม่น่ามี ดูจากสภาพโอเคทีมสายฟ้าก็ประมาณนี้แหละน่าจะเก่งขึ้นแล้วโอเคนะครับผม อ่ะ แล้วก็กว่าจะได้เปลี่ยน
この我、
background พื้นหลังนี่แม่งก็ใช้เวลานานเหลือเกินนะฮะโอ้โห
ロイッコと愚弄するとは。爆裂魔法を食らいたいのですか。
กว่าจะมีคนมาเข้าแทนที่นี่นานเหลือเกิน ผมเห็นหน้าเมกูมินแบบหน้าอยู่หน้าเนี่ยนานมากนานเป็นชาติแบบรอคนมาแทนที่อ่ะเดี๋ยวแล้ว lia อยู่ไหนวะ Where is lia อ๋ออยู่นี่
ユンユンが最近読んでいる。
โอ้โหดู
今この入信書に名前を書い。
เห็นปะออร่าดูออร่าพวกนี้สิ
アクアの宴会芸パフォーマンスはすごいな。
สวยงามดู full art ก็แบบยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับผมโอ้โหเห็นเป็นบุญตาแล้วแบบดีจริงๆนะครับผม
私も覚えてみたいよ。
โอเคนะครับงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ